อ้าวป้า สวัสดี FC ก่อน ป้าทักทาย FC ยามเช้าก่อน
สวัสดี FC
ป้าจะไปไหนเนี่ย
ไปหากิ๊ก ก็พี่สอนอย่างเงี้ย ความจริงนี่แหละจะไปพูดให้พี่โนตตำรวจฟัง
ป้า ได้ยินได้ยินได้ยินสองหูหรือยัง
ได้ยินสองหูค่ะ
อ่า ได้ยินสองหูนะ ป้าไปไหน
ไปหากิ๊ก
ไปหากิ๊กนะครับ วันนี้แต่งตัวสวยเลยถามว่าป้าทานข้าวหรือยัง
ยังค่ะ
ยังทำไมปากแห้งกับป้า ป้า FC งงไปหาใคร
ก็ไปหากิ๊กไง
ไปหากิ๊กนะครับ
นี่แต่งเรื่องให้เราเดียวความจริงนี่จะพูดให้ตำรวจฟังเยอะเลย มาที่บ้านกัน
โอ้ แล้วมองร่างกายป้าซีๆแต่ป้าไปทำอะไรกับกับกับกิ๊กมา
ไม่เคยซีดค่ะ
แล้วไปหากิ๊กทำอะไรป้า
ก็คุณบอกให้ไปหาไง
ป้าอย่าใส่ไฟผมสิป้าไปหาของป้าเอง ป้าจะมาใส่ไฟผมทำไม
ก็จะไม่พูดแล้วนะ เดี๋ยวความจริงก็พูดกับตำรวจมากับพี่โนดเยอะเลยที่บ้านทุกวันเลย
อ๋อความจริงจะพูดกับตำรวจไปหาพี่โน่นเลย ป้าไปหาใคร
ไม่ได้ไปหาใครหรอก
ดัง ดังดังอีกครั้งหนึ่งไปหาใคร
อย่าสอนนะ
ป้า
เดี๋ยวความจริงจะพูดกับ
ป้าครับสรุปไปหาใคร
เอาไปหากิ๊กที่พี่สอนไงแต่ไม่ได้ไปหาอะไรชีวิตจริงอยู่ที่บ้านเรียบร้อย
ป้ารู้ไหมว่ากิ๊กเป็นอะไรอ่ะ
ไม่รู้เรื่องเลย
อ่ะป้าแล้วป้าตอบมาได้ไงอ่ะ
อ้าวคุณสอนทำไมล่ะ
ผมไม่ได้สอน
คือโอ้ยพูดจาอย่างนี้นะ
ป้ามีกิ๊กกี่คน
นั่นไงถามเรื่องกิ๊กอย่างเงี้ย
มีกิ๊กกี่คน
ไม่ตอบ
ป้ามีกิ๊กกี่คน
นี่คนข้างก็บอกห้าคนสะกิดแล้วก็แบมือให้เราเห็น
รัตนามีกิ๊กทั้งห้าคนนะครับ
พูดความจริงในบ้านนะพระสงฆ์บอกใครพูดร้ายต่อเธอก็จะตายกันเร็ว
กิ๊ก กิ๊ก ป้ากิ๊กป้าทำอาชีพอะไรบ้างอ่ะ
ไม่ตอบแล้วนะ
บอกไม่ได้ฟาร์มลับใช่ไหมป้า ป้าเป็นฟาร์มลับใช่ไหมป้า
เดี๋ยวจะบอกพี่โนดนะตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลย
ตอนนี้ป้ารัตนากำลังเดินทางเข้ากทมครับ ไปหากิ๊กครับ ไปหากิ๊กจริง ๆ พอพูดถึงกิ๊ก คือเขานัดกันไว้เขาคุยกันทางเฟซบุ๊กป้าติดต่อกิ๊กทางไหนป้า
อย่ามาพูดอย่างนี้นะ ไม่ได้เป็นความจริงในบ้านชีวิตจริงฉันเป็นคนดีงามมาก จะไปพูดกับพระสงฆ์ในวัดพระสงฆ์บอกให้พูดในวัด
หลายคนถามว่าป้าติดต่อกิ๊กทางไหน ติดต่อทางจิตสัมผัสครับ
นั่นแหละคุณแต่งเรื่อง
ป้าไปหาใคร ไปหาใคร
ไม่ได้หาใครเลย
ป้า ไปหาใครอีกครั้งหนึ่งสิ
จะสอนยังไงล่ะ
ไปหาใคร
หากิ๊ก
ผมฝากหมาไม่จำฝากหมา
โอ้ยไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยเราทำปากอย่างนี้
นี่นะ
อืม
ไม่ยอมรับอ่ะ
ป้าเมื่อกี้ย้ำนะ
มีหัวเรา กันอย่างนี้นะเพราะจะตายกันเร็ว
FC เห็นไหมเมื่อกี้เขาบอกว่าปากหมาได้ยินไหม
เดี๋ยวว่าเจ๊นะเจ๊ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
นั่นน่ะ น้องคนนั้นน่ะเขาสวยงามก็เพราะอย่างนี้แหละ
เริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นเลย
พระจัดการ บ้านเราอะเป็นคนดีจริงนะตำรวจเยอะเลย
เดี๋ยวมาว่าเจ๊เนี่ยเออเออ
รัตนา FC ถามว่าไปหาใครเอาตรง
ไม่ได้หาใครหรอกนะแล้วเนี่ยจะพากันไปไหนแล้วก็น้องเขาก็รู้อยู่ในใจแล้ว
ๆ ป้าสรุปไปไหน
น้องน้องจ๋านี่คนข้างๆมาสะกิดเจ๊อย่างนี้เนี่ยเนี่ย
จ๋า อย่า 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 อย่าทำอย่างนี้กับเจ๊นะ
ดูแลเจ๊นะเจ๊จะสวดให้เธอเยอะๆเลยในชีวิต
ป้าสรุปป้าจะไปหาใคร
ไม่ได้ไปหาใครแล้วก็ไปกับน้องกับพี่เนี่ย
ป้า ไปหาใครอีกครั้งหนึ่ง
ไม่ได้หาใครเราก็นั่งไปด้วยกันเนี่ยนะ น้องจ๋า
จ๋า
อีกคนข้างเจ๊นี่มาเอาเอามือกระแทกข้างเจ๊เนี่ย
เดี๋ยวโดนแน่เดี๋ยวก่อน
เธอเป็นคนดีเจ๊จะสวดให้นะชีวิตจริงเนี่ย
ป้าสรุปป้าจะไปหา
ค่ะ
ตำรวจคุยกับเจ๊เยอะเลยเพื่อนพี่โนด
ใคร ป้า ป้าจะไปหาใคร
ไม่หาใครแล้วก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ย
ป้า
ตอบที่
ป้าจะไปหาใคร
กูไม่ตอบ
ป้า
เอยชีวิตจริงนั้นจะเล่าให้ตำรวจฟังเลยมาที่บ้านกันเยอะทุกวันเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกิ๊กป้ารัตนาโทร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 มาแล้วไหนไหนโทรศัพท์รับก่อน
ข้าวแล้ว
โทรศัพท์
ไปกินข้าวคุณข้างก็สอนหนูเนี่ย
ไปหากิ๊กหรือไปกินข้าวป้า
ไปทานข้าว
อ๋อไปหากิ๊กนะ
นะ
ฮัลโหลกิ๊กป้ารัตนาเหรอจัดโรงแรมไว้เลย เดี๋ยวไปส่งแล้ว เอาโรงแรมเลยนะ เอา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 ตอนติดทะเลด้วย ป้าป้าชอบบรรยากาศแบบไหน ติดทะเลไหม
ชีวิตจริงเราเป็นคนดี
เอาติดทะเลไหม
เดชบอกพี่โนดเลยตำรวจมาที่บ้านกันเยอะเลย
ให้มีศาลพระภูมิอยู่อยู่หน้าหน้าห้องเลยนะ ป้าเอาติดทะเลหรือหรือติดศาลพระภูมิ
น้องจ๋า
จ๋า
เจ๊ไม่สบายใจเลยเนี่ย
อืม
อีกคนข้างๆก็เอาเอาแขนกระแทกเจ๊ตลอดเลย
เดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ
ป้าครับป้าจะไปไหนสรุปป้าจะ
เธอเป็นคนดีอะพระรู้
ป้าจะไปไหน
ก็ไปด้วยกันนี่เนี่ย
ผมไปหากิ๊กนะ ผมไปหากิ๊กผมนะแล้วป้าไปหาใคร
คุณป่าคุณน่ะเนี่ยแต่งเรื่อง
แล้วป้าไปหากิ๊กด้วยหรือเปล่านะ
เออบ้านฉันน่ะดีเลิศเนาะ
แล้วป้าจะไปหากิ๊กกับผมด้วยหรือเปล่า
ไม่ไปหรอก
ก็ผมไปหากิ๊กอะแล้วป้าไปหาใคร
มาถามทำไมล่ะ
ป้าไปหาใคร
นี่เป็นความฝัน
ป้าไปไหน
เดี๋ยวพี่โนดตำรวจมาเยอะเลย
ป้าไปไหน ป้า
ตอบดิ
น้องจ๋า
จ๋า
ให้ที่ตอบอะไรคนข้างๆเนี่ยมาหมกตอบสิตอบสิ
อืมอย่าไปบังคับเจ๊ได้ไหม
น้องนี่เป็นคนดีนะ สง่างามหน้าตาพระบอกอยู่แล้ว
ป้าก็ป้าแค่ตอบว่าป้าจะไปไหนแค่นั้นแหละ
จะไปไหนตอบดิยังจะไป
ป้าไปไหน
ไม่บอกแค่เนี้ย
ป้า
ไปเที่ยว
อืม
ก็
ป้าไปไหน
ก็ไปเที่ยวไง
ป้าไปไหน
ก็บอกก็ตอบไปแล้วนี่ไง
ดัง
น้องจ๋า
จ๋า
อีกคนข้างๆเจ๊เอาเอาแขนกระแทกเจ๊ตาลอดเลย
เดี๋ยวหนูฆ่าให้ เดี๋ยวหนูฆ่าให้
ดูแลเจ๊นะเจ๊จุกเจ้าสนาดานายมโนด
ๆป้า ป้าไปไหน ป้าไปไหน
น่าดูอีกคนข้างๆกระแทกเจเนี่ย
กระแทกทำไมเนี่ย
กระแทกอะไร
ดูเด็ดเลือดออกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ชีวิตจริงจะคุยกับตำรวจ
ป้าครับ ป้าจะไปไหน
เพื่อนพี่โนดเยอะเลยมาบ้านกันทุกวันเลยอ่ะเออตอบดิ
ป้าจ๋าป้าจะไปไหนจ๊ะ
ก็ไปเที่ยวกับพี่เนี่ยนะ
ผมไปหากิ๊กนะ
เออ
ป้าหากิ๊กปะล่ะ
ก็ไปดูกับพี่ พี่ไปไหนก็ไปนั่นแหละ
ผมไปหากิ๊กไงแล้วป้ามีกิ๊กปะล่ะ
เออ ก็พี่พูดกิ๊กก็ต้องไปหากิ๊กอ่ะ <laughs> ต้องหัวเราะนะอีนี่กูชีวิตจริงนะกูเป็นพยาบาลนะพี่โนดเป็นตำรวจ
ป้า แล้วกิ๊กของป้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นเป็นผู้เป็นผู้ชาย
ไม่ต้องมาถามอย่างนี้นะ
ของผมเป็นผู้ชายของป้าเป็นผู้หญิงผู้ชาย
กูไม่เคยหาผู้ชายอย่างมึงหรอก
ไม่ใช่
เดี๋ยวกูจะบอกพี่โนดชีวิตเองนะ พี่โนดพี่ศักดิ์นินรัตดาวัฒนาดนัยมโนดเพื่อนพี่โนดเดี๋ยวพี่ศักดิ์นินเยอะเลยตำรวจ
ผมถามว่ากิ๊กของป้าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชาย
ไม่ต้องถามรายละเอียดนะ
ก็อยากรู้ไงป้า
แล้วไม่ต้องมารู้เรื่องส่วนตัวกูหรอก เดี๋ยวกูจะพูดกับพระสงฆ์ให้เทศน์ในวัดเลยนะ
กิ๊กป้าเป็นผู้ชายใช่ไหม อ่า พูดถึงพระ กิ๊กเป็นพระหรือป้า
เออ นี่พูดถึงพระสงฆ์นะ ว่าคนชั่วๆมาถามฉันอย่างเงี้ยคนมันตายเขากวักมือเรียกเราแล้วอะ
ถามว่าวันนี้ไปไหนครับ ไปร้องเรียนเรื่องพระอีกแล้วครับ พระรูปเนี้ยมีพฤติกรรมนะครับ จะเดินเข้าห้างแถวรังสิตนี่แหละ อ่า แล้วก็จะเปลี่ยนจากชุดพระเป็นชุดขอทานต่อ ซึ่งอาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะมาอยู่หลายวันอยู่ ห้างแถวรังสิตนะครับ มีคนร้องเรียนมา แล้วก็ไม่ได้เพิ่งมามานานแล้ว วันนี้ก็จะเข้าไปที่สำนักนายกนะฮะเอาเรื่องไปร้องเรียนท่านอนุชาเขาว่าเขาได้ทราบถึงพฤติกรรมของพระรูปนี้ไหมนะฮะพอเมื่อเขาไม่ให้ผมไปเข้า ผมก็มีใครร้องเรียนผมมา ผมก็เอาเรื่องไปหาเขาแล้วก็ดูที่ว่าเขาจะทำได้อย่างที่เขาพูดหรือเปล่า วันนี้ฮะเราเอาภาพนิ่งฮะเป็นภาพพระเข้าไปเปลี่ยนชุดในห้องน้ำเปลี่ยนเป็นคารวาสและแต่งตัวคล้ายๆ ขอทาน ตอนเช้าเป็นพระบิณฑบาต
ไอชีวิตจริงอย่างนี้นะจะรายงานตำรวจที่บ้านเยอะเลย
พอตกบ่ายเป็นขอทาน
เพื่อนพี่โนดมาที่บ้านกันเยอะทุกวัน
แล้วก็จะเอารัตนาไปยื่นเรื่องด้วย
ไม่ต้องมายื่นนะปากอย่างนี้นะกูไม่ฟังหรอก
เพราะรัตนาช่วงนี้ปากคอเล่าร้ายด่าทนทั้งวัน
โอ้โหยคุณพูดไม่ดีกับฉันเลย
ป้าไปหาใคร
ไม่หาใครหรอก
แล้วกิ๊กจะไปหาอีกไหม
ชีวิตจริงอะอยู่ที่บ้านเนี่ยนี่คือความฝัน
ผมจะไปหากิ๊กป้าจะไปกับผมไหม
ไม่ไปกับคุณหรอก
งั้นคุณก็ลงรถไปเลย
โอ้มึงพูดอย่างนี้นะ น้องจ๋า
จ๋า
ดูเขาพูดนั่น
ทำไมพูดจาอย่างนี้อ่ะ
อ้าวก็เขาไม่
เคยดูแลฉันด้วยนะ บ้านฉันดี
จ้ะ
เลิศเลยตำรวจมากันเยอะทุกวันเลยอะ่ะ
อืม
เพื่อนพี่โนดอ่ะเขาออกตรวจเขาก็มา
เออเมื่อ เมื่อคืนน่ะผมผมมาจัดไลฟ์คุยกับป้ากุ๊กไก่พอดี
ขับรถมาแวะที่บ้านกัน
เมื่อคืนที่บ้านไฟตก
เอ๊ะมีรายงานกูจะบอกตำรวจหมดเลย
เอ่อถ้าใครได้ดูคลิปป้ากุ๊กไก่อ่ะ FC ชอบกันไหม เดี๋ยวเย็นเนี้ยเย็นเนี้ยจะกลับมาไลฟ์
พันเลยนะ เป็นพันเลยรอบแรก
ฮะ
เป็นพันเลยรอบแรก
คนชอบดูไหมอ่ะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวรัตนาเขาไปคุยกับกิ๊กก่อน
พันกว่า
กิ๊กเขารออยู่ตรงโรงแรมแล้วไปบายยังป้า จุ๊บจุ๊บยัง
นี่เจอป้าไปส่งโรงแรมเหรอ
ป้าจุ๊บจุ๊บยัง
ไอ้พูดมาหมายอย่างนี้ก็จะเที่ยตายเลยพระสงฆ์บอกกับเรา
อย่าทำงี้นะ โรงแรมคืออะไรโรงแรมคืออะไร
โรงแรมก็นัดกิ๊กไง
ไม่แล้วโรงแรมมันไว้ทำอะไร
เฮ้ย
โรงแรมคืออะไรเหรอ
เขาเอาไปล่อกันไง
โอ้ยดูมันปากนู่นนะน้องเนาะ
เออ ถามป้าโรงแรมคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้ชาวบ้านกูฟังหมดเลยนะตำรวจเยอะเลยพี่ล้วนพี่โนดน่ะ มาบ้านทุกวันเลยออกตรวจ
จังหวัดอะไรอยู่จังหวัดอะไร
สิงห์บุรีอยู่จังหวัดอะไรป้า
น้องอีข้างๆมากระแทกเจ๊เนี่ย
ป้ารู้ เดี๋ยวหนูดูรีบแจ้งตำรวจข้างหน้าเลย
ป้า ป้า
เออนั่นแหละ
ป้าสิงห์บุรีอยู่จังหวัดอะไร
เอาเลยแวะเลย
ป้าสิงห์บุรีอยู่จังหวัดอะไร
ก็จังหวัดสิงห์บุรีสิ
อ๋อไม่ใช่อ่างทองนะ
อีสันอย่างนี้นะ ให้ตายเร็วเลย.